วันนี้ทนายอูยังอูไม่มาทำงานเหรอ
น่าจะอย่างนั้น
สงสัยไม่อยู่ยกของหนีมั้ง
แล้วก็ตบแม่งมาก
เหมือนน้าปล้นทั้งเลย
ใจเย็นๆปล้นเลยปล้นเลยเอาเลย
เอกเป็นโจรไปละ
กลับมาไล่แน่
อย่างนั้นเหรอจดหมอกลาไอ
จดหมายลาออก
เอ้ยด้วยนี่อยู่
<laughs>
สงสัยสนิทนาน
ทำไมชื่อลุงลงพยางค์เดียวทุกคนเลยอีกับอี
ไม่ใช่ดงอีดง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 อะไรนั่นแหละดง
มีแต่ดงเฮ้ยมีแต่ดง
คือปู่เป็นคนแบบตั้งชื่อแบบนั้นแหละก็หมาไม่ได้คิดเป็นของแบบสุดๆพวกแกชอบลูกๆแบบนั้นแต่ว่าแกคิดอะไรนะ
โอ้โหพูดมาไม่ฟังรู้ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง
โอ้โหพูดมาฟังรู้เรื่องก็ละ
รีบใจ
โอ้โห
ล้านวอน
อันนี้อึ้ง
เฮ้ยกูกิน
เดี๋ยวไม่น่าไปไทยแล้วไม่น่าไปไทยแล้ว
โอ้โหบอกทุกคำฟังไม่รู้เรื่องนี่เลยเหรอ
ก็
เ
ย็นเย็น
ฉันไม่ได้เป็นทนายแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เริ่มสิลูกเราออกทำไมกันเราจะหาอะไรแดก
โอ้ยมันล้มแล้วเว้ยอุ้ยโทษทีนะ
นา
นั่นนะ
นั่นนะ
ชุโนไปไหนเอออยู่นั่นเองมาสวัสดีครับเมื่อไหร่จะได้แดกที่ไม่เข้าใจการลงมือจริง
การลงมือจริงจังครับ
ตามนั้น
ไม่รู้แล้วไปคุยกันเองเหอะสมองแตก
รู้ไหมครับว่าอะไรที่หน้าหมูหมุนตลอด14 ปีที่เป็นทนาย
ประตูหมุนมั้ง
ก็เอกสารสิถามอะไรจุนโฮไอ้นี่ก็เล่นเนี่ยเดี๋ยวก็เฮ้ยยังไงก็เธอผมไม่รักพอดีนี้ครับถ้ายังไม่ได้พูดก็มาดิครับคิดว่าเจ๋งมากมั้งผมยุ่งอยู่แค่นี้แหละเจ๋งมากมั้ง
เอ้าเดี๋ยวสิเดี๋ยวหนูดูไปก่อนนะคะ
เออไปสภาพงี้เลยเจอกันนะ
เว้ยเดี๋ยวดูทาง
อร่อยชิบหาย
เออมึงใครครับเนี่ยเอามาทำไม
มาได้ไงวะเอออะไรวะอะไรของมัน
เอ้า
อะไรของมัน
มึงไม่เต็มอ่ะโอ้ยกูยังอู
กูอยู่อูกินข้าวเรียง
ถ้ามันเป็นคดีที่ต้องรู้ว่าถึงแพ้มันจะรับมาทำไมอ่ะไม่มีความรับผิดชอบแหมมันเข้าท่าเหรอที่จะทิ้งใบลาออกฉบับเดียวโดยไม่อธิบายสักคำว่าถึงเวลาลาออกอ่ะพูดดิถือเป็นทนายในสังกัดฮันบาดานะที่กำลังงดขาดงานยาวโดยไม่มีแจ้งอ่ะกูปรับเงินเดือนไม่ให้ตังค์ละ
กูลุกดีกว่าผมขอตัวก่อนนะครับไปแล้วเจอกัน
ตัวเรื่องลาออกไม่คุยกันที่หลังครับชาติหน้า
เอาเฮ้ย
ไม่ให้ลาออกครับไม่อนุญาตเฮ้ย
แต่เลยก็ไม่ได้เรียนมานะ
มีระบุไว้ในกฎหมายแพ่งมาตรา370วรรค 1ไม่ได้เรียนมาเหรอคะ
อุ้ย
โอ้
เงียบไหมอ่ะ
ช่วยเงียบดิเฮ้ย
ชิบหายละมาทางไม่มีมองอะไรต่อยกูไหมเฮ้ยไอสัตว์เฮ้ย
โอ้ยนี่ใส่ขี้เสือกอย่างผู้ใหญ่บ้านน่ะยังไงก็ได้ยินอยู่แล้วแหละนะ
เออก็จริงนะ
โอ้มีเพื่อนบ้านขี้เสือก
ขี้เสือกก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยจังหวะนั้นที่ได้ยินนี่ลมแทบจับเลยอะเนาะนั่นมันดูทีวีบ้างหรือไงอะโง่ชิบหายควาย
เฮ้ยแม่งไอ้สุดยอดเลยว่าเพื่อนของอ้างสุดยอดมากเลยเพื่อน
เข้าเรื่องอะ
จม
มานี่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 
อะไรอะไรอยากจะเข้ามานี่ไปไกล
แล้วไงวะไม่ได้ถาม
ตอบดิ
อุ้ย
เฮ้ย
อยากไปดูพระอาทิตย์ด้วยกัน
เห็นอยู่ทุกวัน
อ๋อทำไมถึงยังไม่เอายื่นเรื่องล่ะหมายเราออกเธอแล้วมั้ง
ก็ผมไม่อยากยื่นอะ
ก็กูบอกให้ยื่นไง
ถ้ามาลองมองดีๆแล้วทนายความมินอูเนี่ยน่าจะเอาจุดที่เรียนรู้จากทนายอุนอูได้นะหัดเรียนรู้ซะมั่งไอ้เวร
เข้าใจแล้วครับผม
หัดเรียนรู้ซะมั่ง
ระวังแว่นแตก
ได้ยินเรื่องที่โจทก์กับจำเลยคุยกันในบ้านหรือเปล่าคะ
โอ้ยไม่เลยอ่ะ
ตอนแรกบอกได้ยินไอ้
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
อ๋อเพราะเขาจ้างผมด้วยต้มอึ่งนะครับผมอยากกินผมก็เลยต้องทำตามนะต้มอึ่งมันไร้มูฮ่าฮ่าผมจะได้กินต้มอึ่งจริงใช่ไหมพนักงานพาร์ทไทม์ภาษาอะไรแย่งเบียร์ลูกค้าแดกอ่ะ
พี่จะสร้างสรรค์ไม่ได้นะเอ้ย
หวานมาอีกแล้วหวานมาอีกแล้วโอ้ยเอาไปกินนะครับพ่อแม่อร่อยไหมผมวนให้ไม่ให้กินละเททิ้งดีกว่า อะไรเนี่ยโอ้ยเมื่อยนั่งขอนั่ง
ปู่จ๋า
ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เฮ้ย
ไอ้เหยียดหยามเราก็แบบไม่เลิกข้าวแล้วสมองคิดอ่ะไอ้ด่าทดแทนมือเด็ดเด็ดเด็ดพวกหนูว่ามันจะ
แกเป็นใครมาตบลูกกูวะมึงเป็นสิทธิ์ไร
นี่เรียกฉันว่าแกเหรอ
กูไม่เรียกมึงว่าพี่ไอ้สายอะไรสัตว์นี่มึงไอ้พวกแม่งเอ้ยต่อยดิวะต่อยแน่จริงมึงก็ต่อยเลยต่อยเลย
ปากไปเลยมึงบอกว่านั่นดูน่ากินนี่
แล้วมึงเกากันไปอยู่ที่อ๋อไอ้ควาย
ไอ้ชิบหาย
ลุกขึ้น stand up please
เออฮ่าฮ่า
Good morning teacher
I'm fine thank you love you ไอ้ควานไอ้ควานเพิ่งมาเหรอควานมินอู้
โอ้
โอ้ยชิบหายแล้ว
แถไงต่อดีล่ะนี่คือการชักนำให้ทำร้าย
มีหลักฐานที่ว่านั้นหรือเปล่าคะ
โอ้โหพูดมาทำไงต่อดีวะโอ้โหกูนั่งเลย
อะไรครับมันเป็นอย่างอ่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างงี้นะเราสิ้นแล้วล่ะหมดสิ้นแล้ว
โอ้โอ้เก่งมากครับ
อยู่แล้วค่ะ
แหม
ต้มอึ่งวิวสวยจังเลยค่ะ
เป็นไงบ้างล่ะเราตัวดี
ตรงนี้มันน่ายอมเกิด
อึ่งนานซะด้วย
อึ่งไข่เนี่ยอึ่งไข่ยังไม่เอาจริงนะ
มันต้องเป็นอึ่งตัวใหญ่แน่
ๆสัมผัสรักกับอึ่งเนี่ย
ๆใหญ่ชิบหายอะไรวะเนี่ย
แกอึ่งต้มใจเลยไหม
พบรักอึ่งหลังบ้าน
โอ้โห
โอ้โห
นั่นมันภาพของอึ่ง
อึ่งตัวเบ้อเริ่มเลย
นี่คืออึ่งที่ได้ทำการอยู่ในน้ำแรงดันสูง
แต่เขาบ่นเลย
มันทั้งวิญญาณได้โผล่ออกมาแล้ว
ตัวเยี่ยมแล้วเฮ้ยไคจูมาแล้ว
ไคจูโนแปน 1 2 3อุ้ยนั่งหน้าสลอน
เก๊กแป๊บนึงกูหล่อมากกูชนะคดีไอเวน
โอ้ยพอดีพี่เมื่อยขอนั่งก่อนไม่มีเก้าอี้
นั่งคน
อยากกินต้มอึ่งเว้ยเดี๋ยวที่ต้ม
เฮ้ย
ขั้นแรกไปเรียนภาษาก่อน
โอ้ยฮวงจุ้ยตัวนี้มันน่าเศร้า
เข้าใจกูหล่อมากทำไมพี่กูมันฮวงจุ้ยหมดเลยวะ
เอ้าฮวงจุ้ยตัวนี้มันน่านอนเฮ้ยเชี่ยใครเรียกวะ
สะดุ้งเลย
เดี๋ยวครับเข้ามาได้ครับเข้ามาได้โอ้ยโอ้ยไม่ได้หลับผมไม่ได้หลับเข้ามาสิครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอกลับมาทำงานตั้งแต่วันนี้ได้ไหมคะ
อ๋อครับแล้วแต่เลยแต่ว่าจากต่อไปนี้ทนายอุนดูจะได้เงินเดือนหมดเอาเชี่ยเอาไปหักหมดเราไม่มีตังค์แล้วแม่งเอ้ยกำลังนอนอยู่เว้ยยิ้ม ได้หักเงินเดือนโอ้ยตายละเงินฟรี
เงินฟรี
โคตรเร็วเลย
มาทำไมวะ
รุ่นพี่ฉันไปก่อนนะคะไม่ต้อง
โอเคคนยอง
ซื้อต้มอึ่งมาฝากด้วย
เอ้ยไม่กินอึ่ง